สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้บริหาร คุณครูและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผม นาย Sirichai Khamngam สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมครับ โรงเรียนนวลนรดิศวิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ปฏิบัติหน้าที่ครูได้หนึ่งปีเจ็ดเดือนครับ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับยกย่องในฐานะครูดี ด้านการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานครับ การทำงานร่วมกันเปรียบเสมือนการต่อจิ๊กซอว์ที่แต่ละคนมีความแตกต่าง แต่เมื่อเราไว้วางใจเปิดใจและเคารพในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ภาพรวมเหล่านั้นก็จะสมบูรณ์ครับ การมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเริ่มต้นจากคำง่ายๆ อย่างเช่น สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับ และเป็นกำลังใจให้นะครับ การทักทายด้วยรอยยิ้ม การรับฟังความคิดเห็น การจริงใจ คือสิ่งเล็กๆที่สร้างพลังอันยิ่งใหญ่ในที่ทำงานของเรา ในทุกเช้าที่เดินผ่านเข้าห้องพักครู กับผมเชื่อว่ารอยยิ้มของกันและกันคือพลังที่ช่วยให้เรามีกำลังใจในการเผชิญกับปัญหาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาระงานที่หนัก หรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียน กับผมยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนของพระเอ่อของพระพุทธเจ้าเรื่องสังคหวัตถุสี่ได้แก่ ทาน ปิยวาจา อัตถจริยา และสมานตา ซึ่งหมายถึงการให้ การพูดดี การช่วยเหลือ การวางตัวเสมอกัน สิ่งเหล่านี้เป็นหัวใจที่สำคัญของความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำงานร่วมกับเพื่อนร่วมงาน กับผมยึดหลักการทำงานร่วมกันสามร่วมครับ คือร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ เพื่อให้เป้าหมายของโรงเรียนสำเร็จอย่างมีพลัง กับผมเชื่อนะครับว่าครูทุกคนล้วนเป็นดวงดาวที่มีแสงในตัวเอง แต่เมื่อเราร่วมมือกัน ดวงดาวเหล่านั้นก็จะกลายเป็นทางช้างเผือกที่ส่องสว่างให้ลูกศิษย์และชุมชนของเรา ขอบพระคุณเพื่อนร่วมงานทุกคน ที่ให้ความร่วมมือ ให้คำปรึกษา และร่วมสร้างบรรยากาศการทำงานที่เต็มที่ด้วยความอบอุ่น และมิตรภาพที่ดี ผมจะรักษามิตรภาพ และรักษาคุณค่านี้ไว้ และมุ่งมั่นที่จะเป็นครูที่ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี พร้อมแบ่งปัน พร้อมช่วยเหลือ และเดินไปด้วยกันอย่างเข้าใจ และเคารพซึ่งกันและกันครับ ขอบคุณครับ